รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS
รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
คุณธนดะในฐานะผู้ใช้คน ทรัพยากรมนุษย์ของ ระบบการศึกษาไทย คุณธนดะคิดว่าสิ่งที่ขาดแคลนที่สุดในฐานะ demand ทางด้าน demand นี่นะครับ คืออะไรและ เราต้องทำอะไรยังไงบ้าง อนุญาตให้คุณธนดะพูดภาษาญี่ปุ่นซึ่งไม่ค่อยเก่งนัก
自動車のタイにおける、
บริษัทโตโยต้ามีประวัติการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยมาประมาณ
トヨタの歴史はもう今年で53年、4年になります。
53-54 ปีแล้ว
生産を開始して53年、4 年になるんですけども、今現在、
มีการผลิตรถยนต์ส่งออกกว่า 100 ประเทศ สิ่งสำคัญของบริษัทโตโยต้าในประเทศไทยนั้น
100 カ国以上にこの国から輸出もしています。
คุณภาพการผลิตรถยนต์ต้องได้มาตรฐานเทียบเท่ากับญี่ปุ่น
で、タイトヨタの従業員は今1万7000 人ぐらいいます。
ทางโตโยต้าได้ผลิตรถยนต์ส่งออกไปยังประเทศต่างๆ จำนวนกว่า 100 ประเทศนั้น
で、現在、今1 万7000 人の中で、いわゆるトップマネジメントといえる、
ทางบริษัทโตโยต้าไม่เคยมีการถูก complain เลย แต่สามารถสร้างความพอใจให้กับลูกค้ามาได้โดยตลอด
人間で、
โดยส่วนตัวแล้ว ผมชื่นชอบประเทศไทยมาก
日本人は私一人になりました。私が日本人かどうかっていう話もあるんですけども、
จึงอยากพัฒนาทักษะของคนไทยให้ดียิ่งขึ้น
したがって
แต่ประเทศไทยก็เผชิญกับปัญหาขาดแคลนช่างเทคนิครถยนต์
ダイレクターミーティングも全部タイ語でやれる状態になりましたけども、日本人のコーディネーターで日本から来たのはたかだか40 人ですね。
ซึ่งทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนั้น ได้จัดตั้งวิทยาลัยยานยนต์โตโยต้า
したがって何が申し上げたいかというと、
โดยเน้นหลักสูตรด้านช่างซึ่งผู้ที่จบการศึกษาจากที่นี่
車を生産するということに関しては、
จะมีสิทธิ์หรือโอกาสที่ได้เข้าทำงานกับศูนย์บริษัทโตโยต้าทั่วประเทศ
もう日本のトヨタ自動車と変わらないレベルまで、タイのいわゆるスキルは来ている。
แต่ในปัจจุบันนี้
100カ国以上輸出していても、
จำนวนผู้ที่จบระดับอาชีวศึกษามีอยู่จำนวนน้อยมาก
その国のお客様から品質に関する
ถึงแม้ว่าประเทศฟิลิปปินส์จะมีประวัติการผลิตรถยนต์น้อยกว่าประเทศไทย
不満だとか文句だとかはありません。したがって私はタイが好きなんで、特にタイの人のこの能力というのを評価してます。これが50 年のトヨタの歴史ですね。で、問題は
แต่คนฟิลิปปินส์สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ และมุ่งมั่นเรียนภาษาอังกฤษอย่างเต็มที่ มีประสบการณ์ในการทำงานต่างประเทศ ได้เรียนรู้วิธีการทำงาน
これからです。今大きく2つの問題がありまして、
เป็นคนนำเงินตราต่างประเทศแตกต่างกับไทย
まず一つは先ほども、
เพราะฉะนั้น ถ้าช่างเทคนิคของไทยไม่เพิ่มศักยภาพของตัวเอง
タンさんから話出てましたけど、タイ国内でまずメカニックの数が不足をしています。
โดยเฉพาะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ไม่มีประสบการณ์ทำงานต่างประเทศ
で、したがってタイトヨタは実は学校を作ってまして、学校でメカニックを養成して、
ก็จะเสียเปรียบบุคลากรจากประเทศเหล่านี้ เรื่องวิศวกรก็เช่นกัน ผมได้ตั้งความหวังไว้ในอนาคตว่า
その卒業生をタイの国内の販売店さんの方に、
วิศวกรชาวไทยจะสามารถออกแบบรถยนต์ของตัวเองได้
就職をさせて、そこを補っている。これは多分他の自動車会社さんも一緒だと思うんですね。
ทางบริษัทโตโยต้าได้จัดตั้งศูนย์ R&D
結局ボケーショナルのところの卒業生が少ない。でメカニックを養成しないと
มีอยู่ทั้งหมด 5แห่งทั่วโลก คืออเมริกาเบลเยียมออสเตรเลียจีนและไทย
なかなか普通には我々が採用できない。
แต่จะทำได้หรือไม่นั้น
でこれ皆さんにぜひ知っていただきたいのは、私いろんな国今担当している関係もあって、フィリピンっていう国がありますね。
จำเป็นต้องพัฒนาบุคลากรไทยให้วิจัยและออกแบบให้เป็นก่อน ทั้งนี้เราได้ก่อตั้ง โตโยต้าทีแมป
でここでも私トヨタがまた学校を作ったんですが、
ในประเทศไทยเพื่อสนับสนุนด้านการวิจัยและพัฒนาวิศวกรรมการผลิต
彼らはタイと違って
และบริหารจัดการด้านชิ้นส่วน
長い自動車のような歴史がなくて、彼らはだから
พนักงานทั้งหมดประมาณ 700 คน
人で
ซึ่งรวมทั้งวิศวกร
外貨を稼いでます。
ทำงานร่วมกันด้วยกับพนักงานญี่ปุ่น
つまり
100คน
フィリピン人は英語が堪能なんです。
และคนไทยอีก 600 คน
英語をすごく勉強して、
โดยคนไทยจะถูกส่งตัวไปบริษัทโตโยต้าที่ประเทศญี่ปุ่น
それでサービスのメカニックで得た知識を踏まえて、
ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นพร้อมกับเรียนรู้เทคโนโลยีญี่ปุ่นไปพร้อมๆกัน
彼らは中近東をはじめとして出稼ぎに行くんですよ。だから結局フィリピンの経済っていうのは今外貨を稼いでいる。
หลังจากนั้นก็จะนำความรู้ที่ได้รับมากลับมาพัฒนาประเทศไทยต่อไปในอนาคต
でそれは人が
ซึ่งก็ได้รับผลสำเร็จเป็นอย่างดี
出稼ぎをしてるから。ここがタイとフィリピンの大きな違いで、
ภายใน 10 ปีนี้อยากสร้างวิศวกรที่ประเทศไทยให้ได้
タイの人はタイが大好きなんで
ทางโตโยต้ามีความพร้อมที่จะผลักดันด้าน
海外に行きたがらないんですね。
R&D
まあその気持ちはよくわかるんですけども、
ทางโตโยต้าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ ไม่เพียงเฉพาะโตโยต้าบริษัทเดียวเท่านั้น
ここがちょっとポイントで、まず
อยากให้ทางผู้แทนผลิตรถยนต์ทุกบริษัทร่วมมือเหมือนกัน
メカニックのところ、ここの養成をもしきちんとタイができて、しかもその人たちが英語でもできると、
แน่นอนว่าการพัฒนาบุคลากรนั้นต้องใช้เงิน ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลไทยรัฐบาลญี่ปุ่น
ものすごく外貨を稼げるようになって、タイの経済の発展に
และผู้แทนผลิตรถยนต์
ものすごいサポートができると、
รวมไปถึง SME ต่างๆ จะให้ความร่วมมือด้วย
これは僕は確信してます。
ระหว่างความขาดแคลนระหว่างระดับอาชีวะ กับระดับ engineer ระดับปริญญาตรีอะไรรุนแรงกว่าในประเทศไทยอะไรขาดแคลนมากกว่า พูดภาษาไทยก็ได้นะ ผมรู้ว่าอยากพูดภาษาไทย
ก็ แน่นอน engineer สำคัญใหญ่มากกว่า
ขาดแคลนมากกว่า engineer
engineer
ครับ เดี๋ยวจะกลับมาขอคำตอบชัดๆว่าแล้วต้องทำอะไรอย่างไรบ้างทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะครับแต่ว่าพอพูดถึงผลผลิตออกมาต้องมาทางด้านผู้ผลิต คนที่จะออกมาทั้งสองท่านนะครับท่านอธิการ ทำไมเขาถึงบอกว่า คนไม่พอคนพอแต่คุณภาพไม่ถึงและที่ผลิตออกมาระดับปริญญาตรีก็ตกงานไอ้คนที่เขาต้องการก็ไม่ผลิตออกมามันเป็นยังไงครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ <coughs> ขอบพระคุณนะครับผม ปัญหาเรื่องการศึกษามัน กว้างนะครับกว้างแล้วก็ใหญ่เวลาถามอย่างนี้เนี่ย ตอบในมุมหนึ่งมันก็เป็นการตอบเชิงปรัชญา นะครับการที่ เราผลิตคนในประเทศเนี่ย เวลาที่เราบอกว่าคุณภาพไม่ถึง จำนวนไม่พอเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไปทั้งหมดนะครับ การศึกษาบ้านเราเนี่ยมีความหลากหลายสูงนะครับคุณภาพสูงๆก็เยอะ
ครับ
นะครับ คุณภาพไม่ค่อยได้ก็มากนะครับโดยเฉลี่ยแล้วไม่ค่อยดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องมองตรงนี้ให้ดี
เฉลี่ยแล้วไม่ค่อยดีตรงนี้สิที่หนักใจ
ที่มันเป็นปัญหานะครับซึ่งก็หมายความว่าผมยกตัวอย่างอย่างที่มหาวิทยาลัยเราเนี่ยนะครับ
ครับ
คนที่จบแล้วไม่ตกงานนะครับเพราะว่าคนจบงานคนจบจากที่พระจอมเกล้าธนบุรีก็หางานได้หมดนะครับไม่มีใครตกงาน
ครับ ครับ
แต่มันไม่ได้หมายความว่า คนทุกคนที่จบจากมหาวิทยาลัยในประเทศไทยแล้วไม่ตกงาน
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถึงจะว่า
ครับ ซึ่งแนวโน้มมันจะมีว่าตกงานมากขึ้นด้วย
มันมีแนวโน้มของการตกงานในระดับปริญญาตรีสูงขึ้น
ครับ เพราะว่าสถาบันพระจอมเกล้าเนี่ยได้ผลิตคนที่ ตลาดต้องการ
ครับไม่ใช่เฉพาะพระจอมเกล้าครับมันก็มีหลายมหาวิทยาลัยที่เป็นอย่างนั้นแต่ใช่ครับ
หมายความว่าในตลาดเนี่ยถ้าผิดทางด้านความเชี่ยวชาญทางด้าน STEM พูดง่ายๆเนี่ยนะครับคนต้องการแต่ว่าที่เหลือที่เป็นวิชาอื่นๆวิชาสังคมวิชาที่ไม่เกี่ยวข้องกับความต้องการเนี่ยมันก็ตกงานมากขึ้นมากขึ้น
ครับ ครับ จะพูดอย่างนั้นได้ในบางส่วนเหมือนกันนะครับแต่แน่นอนมันพูดอย่างนั้น across board ก็ไม่ได้
ครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่า เวลาที่เราผลิตเนี่ยถึงแม้ว่าลูกศิษย์เราจะไม่ตกงานเนี่ย เราก็ยังจำเป็นที่จะต้องคอยดูว่าลูกศิษย์เราไปทำอะไร เขาทำในสิ่งที่มีคุณค่า มีความหมาย มากพอหรือเปล่าในเวลาและก็ในสิ่งที่ทุ่มเทไป
ครับ
และจำเป็นที่จะต้องพัฒนาต่อเนื่อง เราจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกับภาคเอกชนใกล้ชิดนะครับ
อืม
เราไม่สามารถที่จะผลิตคนเพียงเพื่อออกไปทำงานให้กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งได้เพราะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยเราก็ผลิตออกไปเพื่อที่จะไปทำได้หลากหลาย
อืม
จบวิศวกรไปก็ไปทำงานหลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นจะสอนเหมือนกับที่เข้าไปเฉพาะที่บริษัทใดบริษัทหนึ่งคงไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องเชิงปรัชญาระดับหนึ่ง
ครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังต้องผลิตบัณฑิตออกไป เพื่อที่จะทำงานไปอีก ตลอดชีวิตเขาที่เขาจะต้องเรียนรู้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจุดสำคัญคือการผลิตคน ที่ออกไปแล้ว คิดเป็นทำได้นะครับคิดเป็นจะสำคัญมากทำได้ก็สำคัญเพราะว่าถ้าคิดเป็นอย่างเดียวทำไม่ได้ก็จะไม่สามารถจะเข้าไป
อืม
ทำงานได้ อันนี้คิดเป็นทำได้เนี่ยสมัยนี้ก็จะพูดกันเยอะถึง 21st century
Skills
learner skills ต่างๆนะครับซึ่งก็ต่างไปจากตั้งแต่สมัย
ครับ
คุณ สังเกตกับผมเรียนหนังสือมามันไม่เหมือนกันแล้วนะครับเพราะนั้นก็กลไกการ
ใช่ครับ เรายกพวกตีกันแล้วก็จบละ
ใช่ <laughs> การเรียนรู้ก็ต่างไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นภาระของสถาบันการศึกษา
ตอนนี้เราเน้นมากครับคือเรานอกจากเน้นภาษาญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเน้นภาษาอังกฤษด้วย
ช่วงหน้า
อืม
ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็คือคุณชัยก็ทราบอยู่มัน the must คือต้องพูดได้ต้องใช้ได้
ใช่ ครับ
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็น surplus ที่ดีมาก
อืม
นะครับเพราะเข้าองค์กรญี่ปุ่นก็ดี หรือไปอยู่ตาม SME ญี่ปุ่นเนี่ยถ้ารู้ภาษาญี่ปุ่นที่ช่วยได้เยอะมาก
อืม
ก็บอกนักศึกษาว่าให้ พยายาม master ให้ได้ทั้งสองภาษา
สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS Euro Cake อร่อยทุกที่ทุกเวลา Premium Outlet Factory Outlet ของแบรนด์เนมระดับพรีเมียม
นี่คิดเป็นทำได้เนี่ยสมัยนี้ก็จะพูดกันเยอะถึง 21st century
Skills
learner skills ต่างๆนะครับซึ่งก็ต่างไปจากตั้งแต่สมัย
ครับ
คุณ ซึ่งกับผมเรียนหนังสือมามันไม่เหมือนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็กลไกการ
ใช่ครับ เรายกพวกตีกันแล้วก็จบละ
ใช่ <laughs> การเรียนรู้ก็ต่างไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นภาระของสถาบันการศึกษาไม่ต้องมีนวัตกรรมนะครับภาคอุตสาหกรรมต้องมีนวัตกรรมภาคการศึกษาก็ต้องมีนวัตกรรมนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้อง
ครับ
create กลไกที่จะทำงานร่วมกับภาคเอกชน create กลไกที่ทำงานร่วมกับสังคม เพราะมหาวิทยาลัยไทยเนื่องจากเราอยู่ในสิ่งที่เราเรียก middle income trap เนี่ย
อืม
ผู้ที่ถูกกำหนดให้คำจริงทุกหน่วยงานถูกขอร้องให้ทำมากกว่า เกือบจะมากกว่าที่สามารถจะทำได้เพื่อที่พยายามแก้ปัญหาประเทศชาตินะครับประเทศชาติให้ออกจาก
ครับ ครับ
middle income trap ให้ได้
อืม
เพราะนั้นเราต้องผลิตบัณฑิตคุณภาพนะครับเราจำเป็นที่จะต้องผลิตนักวิจัยนะครับ
อืม
เราเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยเราเป็นมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมและการออกแบบ ก็พอดีตรงกับสิ่งที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้นะครับก็จำเป็นต้องผลิตนักวิจัยเราจำเป็นต้องผลิตวิศวกรที่ออกไปทำงานได้ที่มหาวิทยาลัยเราเผอิญผลิตครุศาสตร์อุตสาหกรรมซึ่งผลิตครูอาชีวะ
ครับ อืม ครับ
นะครับ ครูอาชีวะนี่ต่างกับที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยนะครับครูอาชีวะเนี่ยออกมาจากสายช่าง
ครับ อืม
นะครับออกมาจากสายช่างแล้วถึงไปเป็นครูนะครับ
อืม
เพราะนั้นก็น่าจะมีคุณภาพดีแต่เราก็พบว่า ลูกศิษย์เราที่ออกไปเนี่ยผลิตครูช่างก็จริงเนี่ย ไปทำงานเป็นครูช่างไม่เยอะเลย
แล้วไปไหนครับ
ก็ไปทำหน้าที่เป็นเทคนิคเป็นวิศวกร
อืม
ไปทำงานทางเทคนิคเยอะมาก
เพราะไม่ชอบเป็นครูเพราะผลตอบแทนไม่ดีเพราะสังคมไม่ยอมรับ
โอ้ กลไกนี้ซับซ้อนนะครับเป็นเรื่องตำแหน่งในโรงเรียนเป็นเรื่องค่าตอบแทนเป็นเรื่อง
อืม อืม
การยอมรับของสังคม
สังคมด้วยนะครับ
เรื่องของสังคมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายอย่าง
เป็นวิศวกรดีกว่าเป็นครูนะครับ
อะไรอย่างนั้นนะครับเขาคงเป็นค่าตอบแทนเยอะกว่านะครับเวลาที่ไปเป็นวิศวกรหรือไปเป็นคนที่ทำอาชีพทางด้านนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ซับซ้อนแต่อย่างที่ผมเรียนมหาลัยก็ต้องมีนวัตกรรม และเราก็จำเป็นที่จะต้องปรับปรุงต่อเนื่องนะครับ เราทำงาน ที่ได้ยินกันบ่อยๆว่า
ครับ
เราจำเป็นที่จะต้อง พัฒนาคนสมัยใหม่ต้องฝึกบน project based problem based นะครับ โจทย์ที่ดีที่สุดก็คือโจทย์ที่อยู่ในอุตสาหกรรมโจทย์จริง
ครับ
โจทย์อยู่ในสังคมโจทย์จริง
ครับ
นะครับเมื่อทำกับโจทย์จริง ก็จะเกิดการเรียนรู้จริงได้แล้วก็เกิดความสามารถที่จะสร้าง
อืม
skill ได้ นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆมันก็เป็นเรื่องของ talent และ skill development ที่ประเทศจำเป็นที่จะต้องมี
ครับ
เผอิญประเทศไทยเราไม่ค่อยไม่มีแผนเรื่อง talent and skill development โดยรวมผมเข้าใจว่ากำลังทำอยู่นะครับเฉพาะด้านนี้นะครับด้านการศึกษาโดยรวมๆมี
อืม
นะครับ ก็โดยรวมๆผมคิดว่า จำเป็นที่จะต้องปรับปรุงนะครับแล้วก็จะต้องมีกลไกที่จะทำไงให้โดยเฉลี่ยแล้วทุกอย่างดีขึ้น
ครับ
ผมคิดว่าจุดสำคัญอยู่ที่ว่าจริง ๆ แล้วเรามีโรงเรียนอาชีวะดีๆ ก็ไม่น้อยนะครับโรงเรียนมหาลัยดีๆ
อืม
ก็เยอะโปรแกรมที่เป็น innovation ก็เยอะ
ครับ
แต่ในบ้านเราเนี่ยเราจะประสบ ปัญหากับการที่จะ duplicate สิ่งเหล่าดีๆ อย่างนี้ให้เกิดขึ้นโดยทั่วๆไป
อืม
ส่วนหนึ่งก็เกิดจากกลไกงบประมาณก็ผมว่าก็เป็นส่วนนะครับ เราไม่ได้
ครับ
ให้งบประมาณบนฐานของ performance based budgeting นะครับ การให้งบประมาณ ไปสังเกตดูได้นะครับ ก็เป็นการให้งบประมาณว่าปีที่แล้วได้เท่าไหร่ ปีนี้เขาเพิ่มกัน 5%ก็เพิ่ม 5%ไป
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ performance เลย
อืม
แล้วมันก็สะท้อนมา กับการ พัฒนาคน กลไกการพัฒนาคนในมหาวิทยาลัย ก็ไปมีกลไกที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีช่วยพูดถึง มีกฎซึ่งตั้งเกณฑ์ไว้ที่อื่นที่ไม่ได้ตั้งเกณฑ์ในมหาวิทยาลัย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อสมมติว่า มหาวิทยาลัยเราอยากจะไปทางนี้ แต่เกณฑ์เขาบอกว่าต้องอย่างนี้
ครับ
มันก็เกิดการชักเขย่อก็ทำงานยากมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าระบบต้องการการปฏิรูปนะครับ ซึ่งบ้านเราก็กำลังอยู่ในช่วงปฏิรูป
ครับ
ก็ได้เกี่ยวข้องอยู่ในหลายวงการ แต่ว่า ในกลไกปฏิรูปเนี่ย key สำคัญก็กลับมาอยู่ที่รัฐบาลนะครับเพราะรัฐบาลเป็นคน implement การปฏิรูปนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าก็หวังว่าทั้งหมดเนี่ยกำลังพาเราไปอยู่ในทิศที่จะดีขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
สามารถที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ แล้วก็สามารถที่จะหากลไกที่จะทำให้เรา พัฒนา คนซึ่งอย่างที่ใครๆพูดนะคนไทยเก่งไม่เคยแพ้ใครนะครับเราไปเรียนที่ไหน เราก็ไม่เคยแพ้ใครนะครับ
อืม
แต่พอเรามารวมๆกันแล้วเนี่ยไอ้ตัวระบบก็ดีตัว กลไกของประเทศก็ดีเนี่ยไม่ได้เอื้อไม่ได้สร้าง บรรยากาศให้เกิดการพัฒนานะครับ ที่มหาวิทยาลัยเราก็อยากจะพยายามเน้นการสร้างนวัตกรรม การสร้าง entrepreneur รุ่นใหม่นะครับซึ่งก็หมายความซึ่งมันต้องสร้างด้วยบรรยากาศ
ครับ
มันไม่ได้สร้างด้วยการเลคเชอร์ในห้องเรียน
อืมอืม ครับ
มันต้องสร้างด้วยการบรรยากาศ สร้างด้วยการทำงานร่วม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้อง create การสร้างบรรยากาศเหล่านั้นให้เกิดขึ้นโดยรวมๆครับ
อืม ครับอาจารย์บัณฑิตครับสถาบันไทยญี่ปุ่นนี่มีความเป็นญี่ปุ่น เอาแนวคิดวิธีการปฏิบัติมาแบบญี่ปุ่น ปัญหาแตกต่างไปจากของสถาบันการศึกษาอื่นไหมครับ ในการผลิตคนที่สังคมต้องการ
คือคิดว่ามีส่วนคล้ายกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากทางสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นเนี่ย เราก่อตั้งด้วยสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับซึ่งได้ทำกิจกรรมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมา 43 ปีแล้ว นะครับคือก่อตั้งเมื่อปี 2516 แล้วเราก็มีสมาชิกที่เป็นนิติบุคคลคือเป็นบริษัทซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคการผลิตนะฮะอยู่ประมาณ
ครับ
3-4 พันบริษัทด้วยกัน เพราะเรื่องเกี่ยวกับความต้องการหรือ requirement เนี่ยเรารู้
เรารู้ เรารู้เขาต้องการอะไร
เราแน่ใจเรารู้แล้วก่อนที่เราเปิดสถาบันเนี่ยเราก็ทำการสำรวจ
อืม
ความต้องการนะครับ
อืม
จากสมาชิกทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายญี่ปุ่นซึ่งมีประมาณสัก 20% เนี่ย ก็ปรากฏว่าชัดเจนฮะคือต้องการ engineer ก็เป็น engineer เข้าไปแล้วไม่ต้องใช้เวลาฝึกมากพอทำงานได้นะครับมี
อืม อืม
soft skill ที่ดีแล้วก็บอกว่ามีภาษาอังกฤษที่ดีแล้วถ้ายิ่งดีใหญ่ถ้ารู้ภาษาญี่ปุ่นด้วย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะจากบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
เราก็เอา requirement เหล่านี้ที่พบเนี่ยฮะมาทำเป็นหลักสูตรแล้วก็เปิดเป็น3คณะด้วยกันคือคณะวิศวกรรมศาสตร์
ที่พูดภาษาอังกฤษได้นี่ที่พูดภาษาอังกฤษได้ไม่ส่งไปโตโยต้าบ้างเลยครับเมื่อสักครู่เห็นบ่นอยู่ว่า
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
สู้ฟิลิปปินส์ไม่ได้
ใช่ครับตอนนี้เราเน้นมากครับคือเรานอกจากเน้นภาษาญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเน้นภาษาอังกฤษด้วย
อืม
นะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่างว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็คือคุณสุชัยก็ทราบอยู่มัน the must คือต้องพูดได้ต้องใช้ได้
ใช่ ครับ
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็น surplus ที่ดีมาก
อืม
นะครับเพราะเข้าองค์กรญี่ปุ่นก็ดีหรือไปอยู่ตาม SME ญี่ปุ่นเนี่ยถ้ารู้ภาษาญี่ปุ่นที่ช่วยได้เยอะมากนะครับอันนี้เป็น
อืม
surplus ที่ดี
อืม
ก็บอกนักศึกษาว่าให้ พยายาม master ให้ได้ทั้งสองภาษา นะครับแล้วไอ้ที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเนี่ยคือ soft skill
ใช่
คือการทำงานร่วมกับคนอื่น
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเราเน้นเรื่อง motto ของเราเนี่ยคือโมโนซึกุริ นะครับโมโนซึกุริเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงทาง hard side หรือฮาร์ดแวร์อย่างเดียว แต่หมายถึง soft skill ทาง culture ด้วย
อืม
ว่าทำอย่างไรถึงจะทำกิจกรรมกลุ่มย่อยได้ทำไคเซนได้ทำ QC ได้
คือความเป็นคนนะ
ครับ
ความนอกจาก skill นอกจากทักษะมันต้องมีความเป็นคนการอยู่ในสังคมได้ใช่ไหมครับ
ความเป็นคนการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืมอืมอืม
ความเท่าเทียมกันไม่เอาเปรียบกันสิ่งเหล่านี้นะครับคือมันเป็นคล้ายๆว่าคุณสมบัติพื้นฐานที่ควรจะมี
ครับ ครับ ครับ
คือไม่ใช่เฉพาะในการทำงานหรอกครับในการอยู่ในสังคม
อืม
ก็จำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้
ครับ
เขาก็ย้ำเตือนกับอาจารย์แล้วก็นักศึกษาอยู่เป็นประจำว่าไอ้โมโนสกุริของเราเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องว่าให้มีโอกาสไปทำโปรเจกต์หรือไปใช้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างเดียวแต่ว่าต้องปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ไป
อืม ครับ
ในการสอนของเรานะครับซึ่งก็ได้ผลครับ
อืม
เพราะจริงๆแล้วเด็กเราที่อย่างคณะวิศวะเนี่ยครับ ก็จบไปก็ไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นสักประมาณ3ปีบ้าง4ปีบ้างก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดสูงมาก
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เขาได้ติดตัวไปเนี่ยก็คือเขาเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรญี่ปุ่น
อืม
เขาเข้าใจค่อนข้างจะดี
ครับ
แล้วเวลาไปเข้าไปทำงานเนี่ยมันก็จะสะดวก
อืม
กระทั่งบริษัทไทยที่มีธุรกิจกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังรับเด็กเราไปเยอะแยะ เพราะว่าข้อได้เปรียบตรงนี้
ครับ
นะครับก็เลยทำให้เด็กเราก็คล้ายๆทางบจทที่ว่าจบแล้วก็มีงานทำทุกคน
ครับ
เราเน้นทางด้านปฏิบัติด้วยนะครับไม่ใช่ความรู้พื้นฐานอย่างเดียวครับ
ฉะนั้นจุดของความสำเร็จคือการรู้ตลาดต้องการอะไรและเรา ผลิตคนที่ตามที่ตลาดต้องการ
ครับในขณะนั้นเนี่ยอนาคตแล้วก็เราปูพื้นฐานให้คือโดยสถิติทั่วไปเนี่ย คนที่จบแล้วไปทำ R&D เนี่ยมันจะมี 20% บวกลบฮะไม่เกินนี้
ครับ
แต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็ต้องเข้าโรงงานแล้วทำงานได้ดีเพราะฉะนั้นเรายังเน้นเรื่องเกมบะเรื่องหน้างาน ว่า engineer เนี่ยจะไปเกี่ยงเรื่องหน้างานนี่ไม่ได้ ความรู้มันอยู่ตรงนั้น ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเด็กเข้าใจคือเด็กที่ในนี่จะไม่เกี่ยงเรื่องลงไปหน้างาน
เด็กที่จบจากมหาวิทยาลัยของท่านเนี่ยมีความรู้สึก
ครับ
มีปมด้อยเหมือนกับที่สังคมไทยมองไปว่าเป็นอาชีวะไม่ใช่เป็นระดับนัก ปริญญาตรีปริญญาโท ซึ่งที่นี่ก็มีปริญญาเหมือนกันใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าที่จบที่ไปอยู่หน้างานที่ไปอยู่โรงงานน่ะความรู้สึกที่พ่อแม่คนไทยจำนวนไม่น้อยรู้สึกว่าการเป็น
ครับ
วิศวะในโรงงานหรือเป็นช่างเนี่ย มันไม่สมศักดิ์ศรีมีไหม
ไม่มีครับเด็กเราเพราะเราใช้เวลา4
ไม่มีเลยที่นี่
ปีเนี่ยปลูกฝังได้เลยครับ เด็กเราจะเข้าใจว่าหน้างานเนี่ยสำคัญ
ครับ
นะครับการที่คุณจะออกแบบได้เนี่ย
ต้องภูมิใจในความเป็น professional
แน่นอนครับแน่นอน ครับ
อันนี้อาจจะยากที่สุดในการสร้างปลูกฝังความรู้สึกนี้ใช่ไหมครับอาจารย์อยู่ในห้องเรียนตลอดเวลาแล้วเด็กความรู้สึกนี้ยังมีสมัยก่อนนี่เป็นแค่สถาบันใช่ไหมครับตอนหลังเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างแต่ว่ายังมีความรู้สึกนั้นไหมครับ
ก็เราพยายามจะรักษา จุดแข็งจุดเด่นไว้นะครับ เราก็มี เรียกค่านิยมหลักว่าจะต้องสร้างมืออาชีพที่ยืนหยัดและยึดมั่นบนความถูกต้องอันนี้ก็เป็นค่านิยมของบจทนะครับและอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้นี้ว่าเราก็พยายามจะให้แน่ใจว่าเด็กเราคิดเป็นและทำได้นะครับไอ้กลไกทำได้นี่ก็หมายถึงที่เราบอกว่าต้องทั้ง
ครับ
practical และทั้ง excellence นะครับ ซึ่ง การสร้างแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ในวัฒนธรรมองค์กรค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ครับ
กลไกที่เรา ใช้ในการพัฒนาให้แน่ใจอย่างที่อาจารย์ว่าให้เขาเห็น
ครับ
value ของแล้วก็มีความภูมิใจที่ได้ผลิตอะไรออกมาที่ได้ทำอะไรออกมาแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการสร้างมันขึ้นมาจริงๆครับ
ครับ ครับท่านทูตซาโดชิมะครับ ช่วยบอก เราประเทศไทย อย่างตรงไปตรงมา ว่า ปัญหาของเราเรื่องทรัพยากรมนุษย์คืออะไรและต้องทำอะไรบ้าง กรุณาอย่าเกรงใจ วันตอนนี้ถอดหมวกเป็นนักการทูต เป็นคนที่มาเห็นประเทศไทยแล้วรักประเทศไทยเหมือนกับคุณธนาดะที่บอกว่าตอนนี้เป็นคนไทยไปครึ่งหนึ่งละหัวใจเนี่ยนะแล้วอยากให้ประเทศไทยเก่งประเทศไทยดี ปัญหาเราคืออะไรครับและเราต้องทำอะไรบ้างในระยะสั้นด้วยนะครับ 2-3 ปีข้างหน้าต้องทำอะไรบ้างถ้าไม่ทำตายลูกเดียวต้องทำอะไรบ้าง คุณไพรินครับคุณไพรินไปทำมหาวิทยาลัยและสร้างคนและอยู่ทั้งฝ่ายบริหารรู้ความต้องการ
ติดตามต่อสัปดาห์หน้า
และตอนนี้กำลังไปผลิตให้ได้ตามความต้องการของประเทศ คุณไพรินคิดว่าเราต้องทำอะไรเพื่อไม่ให้ท่านทูตต้องรู้สึกปวดหัวใจที่เรายังแพ้มาเลเซียอยู่